ต่อมาในปีพ.ศ. 2538 พวกเราได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสมัชชาคนจน และได้ร่วมชุมนุมเรียกร้องให้มีการยกเลิกการสร้างเขื่อนโป่งขุนเพชร จนมาถึงในปี 2543 รัฐบาลได้มีมติให้ชะลอการสร้างเขื่อนโป่งขุนเพชร แต่ในปี 2555 รัฐบาลกลับมีมติดำเนินการก่อสร้างเขื่อนโป่งขุนเพชร แต่เกิดกรณีทุจริตเรื่องค่าชดเชยหมู่บ้านผี โครงการก่อสร้างเขื่อนดังกล่าวจึงเงียบหายไป กระทั่งปีพ.ศ. 2559 รัฐบาลคสช. ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช. ได้มีการอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างเขื่อนโป่งขุนเพชร ด้วยงบประมาณ 900 ล้านบาท ซึ่งพวกเราก็ยังคงมีการคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนโป่งขุนเพชร แต่ด้วยอำนาจเผด็จการทหารจึงมิอาจต้านทานได้ จนมีการก่อสร้างเขื่อนแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมา และได้มีการปิดประตูน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ ได้ส่งผลให้น้ำเข้ามาท่วมบ้าน และท่วมถนนเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านห้วยทับนายน้อย และถึงแม้จะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนที่ 334/2562 ลงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นประธานกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจน ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ลงนามแต่งตั้ง แต่ในปัจจุบันการแก้ไขปัญหายังไม่มีความคืบหน้า และเป็นไปด้วยความล่าช้า ไม่เท่าทันกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น ดังนั้นพวกเราขอประกาศว่าแม้เขื่อนโป่งขุนเพชรจะมีการกักเก็บน้ำ 100% ถึงน้ำจะท่วมบ้าน เราก็จะสู้ไม่ยอมถอย ขอปักหลักอยู่ที่นี่ต่อไป จนกว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาโดยการจัดสรรที่ดินตามข้อเรียกร้อง ประกาศเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ณ บ้านห้วยทับนายน้อย ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ สมัชชาคนจน กรณีปัญหาเขื่อนโป่งขุนเพชร ประชาธิปไตยที่กินได้ การเมืองที่เห็นหัวคนจนค่ะ